สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเคลียร์ให้จบกับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์นะครับรายการที่จะพบกับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาประมาณนี้แหละครับ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Nation ที วี ยี่สิบสอง เราจะมาคุยกันเราจะมาสะสางในทุกประเด็นเอากันให้จบเอาให้ชัดไปว่าใครคิดอย่างไรและใครเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับวันนี้คือเสาร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่แปดพฤศจิกายนกลับกลายเป็นว่าเรากำลังจะเจอกับการชุมนุมใหญ่ของผู้ที่ใช้ชื่อตัวเองว่าคณะราษฎรอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่ากระบวนการการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์กำลังจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างดังนั้นเรามาฟังความคิดเห็นของแขกรับเชิญในวันนี้ของผมกันครับที่อยู่ขวามือของผมนั่นก็คือคุณชนะทันอัศวฐานนท์สมาชิกคณะประชาชนปลดแอกและที่อยู่ซ้ายมือของผมนั่นก็คือนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังธรรมใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ฮะวันนี้ต้องบอกนะครับว่าแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านเนี่ย ถ้าจะเห็นเลยยืนอยู่คนละข้างนั่งอยู่คนละขั้วแต่เดี๋ยวเราต้องดูว่ามีอะไรที่ต่างกันและเหมือนกันบ้างนะครับผมขออนุญาตเริ่มที่คุณชนะทันก่อน
ครับผม
คุณชนะทันเนี่ยเป็นสมาชิกของคณะประชาชนปลดแอกต้องถามก่อนว่าณขณะนี้เอง คนที่เขาอาจจะติดตามเรื่องราวของกลุ่มคุณอยู่เนี่ยเขาเริ่มสงสัยว่าตกลง องค์
ครับ
องค์กรหรือองคาพยพมันเป็นยังไงมีทั้งคณะราษฎรมีทั้งประชาชนปลดแอกมีทั้งเยาวชนปลดแอกด้วยนี่คือการแยกกันตีหรือร่วมกันเดินหรือยังไงคุณชนะทัน
ต้องต้องชี้แจงอย่างนี้เลยนะครับว่าในส่วนของกลุ่มองค์คาพยพองคาพยพประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นเนี่ยมีหลากหลายกลุ่มมาก
ฮะ
แล้วก็มีทั้งกลุ่มที่รวมตัวกันแล้วก็ ในบางประเด็นในบางเป้าหมายที่เรามีร่วมกันแต่แต่ละกลุ่มเนี่ยเองก็อาจจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันไปตามแต่ละกลุ่มในประเด็นที่เป็นประเด็นย่อยของตัวเองนะครับฉะนั้นในประเด็นไหนที่เรามาร่วมกันได้เราก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมในการดำเนินขบวนได้
ฮะ ฮะ อ่า
ถ้านับไปก็จะมีกลุ่มอื่นอีกมากมายนอกจากกลุ่มที่พิธีกรได้พูดมาขึ้นมานะครับ
ฮะคือไม่ได้แตกกัน
ไม่ได้แตกกันครับ
จุดประสงค์เป้าหมายยังเหมือนเดิม
ถ้าตรงไหนที่เป็นจุดประสงค์ที่ร่วมกันได้เราก็เอามารวมกันครับผม
ฮะ ผมถามตรงนี้ก่อนเลยนะจุดประสงค์เป้าหมายสามข้อเหมือนกับที่คณะราษฎรเขาพูดเลยไหม
ครับ จุดเป้าหมายจุดประสงค์ของคณะประชาชน
ของของของประชาชนปลดแอกเนี่ย
ครับผมในส่วนของคณะประชาชนปลดแอกนะครับเรายืนหนักในเรื่องของการ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนฉบับใหม่นะครับแต่ในส่วนของข้อเรียกร้องเนี่ยเราก็ยืนยันว่าเราไม่ลดเพดานเช่นกันแล้วก็ยินดีที่จะรับข้อเรียกร้องของคณะราษฎรเนี่ยในฐานะของการแสดงออกเชิงประชาธิปไตยครับ
ฮะ ข้อเรียกร้องที่สามที่ว่ากันว่าละเอียดอ่อนที่สุดคุณยังยืนยันว่าคุณก็ยืนตามคณะราษฎรเหมือนกันเอาล่ะครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ทางนี้เขายังยืนยันว่าปฏิรูปสถาบันเป็นเป็นภารกิจหลักของเขาเลยเอายังไงดีสมาชิกพลังธรรมใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า
เอ่อคืออย่างนี้ฮะต้องเข้าใจว่าคำว่าปกป้องสสถาบัน โลกเปลี่ยนไป ทุกองค์กรก็ต้องปรับตัวไปตามความเหมาะสมคำว่าปฏิรูปสถาบันเนี่ย มีคำถามตรงไปตรงมานะฮะปฏิรูปจริงหรือเปล่าหรือโค่นสถาบัน อันนี้คือคือประเด็นถ้าปฏิรูปสถาบันจริงๆผมว่าประชาชนทั่วประเทศก็อาจจะรับได้นะ
ฮะ ฮะ
อันนี้คือคือคำถาม
ดูเนื้อหาสาระเอาละผมกลับมาทางคุณชนะทัน
ใช่ครับ
ครับ
คุณชนะทันพรุ่งนี้วันที่แปดพฤศจิกายนจะมีการเดินขบวนครั้งใหญ่นะตามตามที่เห็นกันเลยอันนี้ใครเป็นคนเริ่ม
อันนี้เป็นของในส่วนของคณะราษฎรครับเรายังอยู่ภายใต้แคมเปญของที่เรียกว่าทุกคนคือราษฎรคือแกนนำทุกแกนนำทุกคนสามารถเป็นแกนนำได้ถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยใครจะสามารถเอาแบรนด์ของคณะราษฎรไปใช้เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ได้เพียงแต่ว่าอยู่ภายใต้สามข้อเรียกร้องที่เรายืนกันมาแต่เดิมอันนี้ก็คือว่าคุณเป็นราษฎรนะครับ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ ฮะ ครับอ่ะทีนี้ถ้าอย่างนี้ผมถามแทนประชาชนสมมุตินะเขากำลังติดตามอยู่ว่าเอ๊ะในสภาเองมีการประชุมสมัยวิสามัญไปแล้ว
ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาที่ผ่านมา
ครับ
สสในสภาซึ่งก็ใช้ เขาเรียกว่าใช้เสียงข้างมากของสสสวบอกว่าเอาล่ะไปเดินหน้าขบวนการสมานฉันท์กลับกลายเป็นคณะราษฎรแถลงเมื่อวันที่สี่บอกไม่ร่วมแล้วออกมาเดินอย่างเงี้ยไม่กลัวกระแสของประชาชนจะบอกว่าคุณไม่เข้าร่วมกระบวนการแล้วออกมาออกมาใช้ถนนเหรอ
ในส่วนนี้ครับต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของคณะกรรมการเอกฉันท์เนี่ยสามารถที่จะสมานฉันท์เนี่ยสามารถที่จะสมานเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาได้จริงหรือเปล่าคือต้องเรียนอย่างนี้ครับแล้วสัดส่วนของคณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยที่เข้าไปในตัวแทนของประชาชนที่เข้าร่วมการชุมนุมเนี่ยจะเอาใครเข้าไปนั่งประเด็นสำคัญคือแกนนำเองไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหรือว่าคนที่ออกมาดังๆจะเป็นเพนกวินเป็นรุ้งเป็นไม้หรือว่าเป็นทนายอานนท์เองเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ represent หรือว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มมวลชนได้ทั้งหมดเพราะว่าการที่กลุ่มมวลชนออกมาเนี่ยกลุ่มมวลชนออกมาด้วยการเห็นด้วยของข้อเรียกร้องของเขาเขาไม่ได้ออกมาเพื่อแกนนำของเขาอันนี้คือประเด็นสำคัญฉะนั้นเนี่ยกระบวนการกรรมการสมานฉันท์เนี่ยจึงไม่สามารถตอบโจทย์หรือว่าจะให้นักศึกษาคนใดคนหนึ่งหรือว่าแกนนำคนใดคนหนึ่งเนี่ยไปนั่งแทนได้แต่จะต้องเป็นโครงสร้างของสสรที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอันนี้ถึงจะสามารถเป็นการแสดงภาพของเสียงของมวลชนทั้งหมดได้ในการที่เขาจะได้แสดงออกถึงเสียงของตัวเองครับ
โอ้ถ้าถ้าถ้าผมจับใจความนะหมายความว่าสิ่งที่คณะราษฎรประกาศว่าไม่ร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าโครงสร้างเป็นอย่างไร
ครับ
คือคุณบอกว่าไม่สามารถที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งในคณะราษฎรหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเข้าไปเป็นตัวแทนได้คุณอยากให้มีการใช้สสรที่มาจากการเลือกตั้งมากกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้นะอ่ะ
ครับ
คุณหมอครับได้ยินสิ่งที่คุณชนะทันว่าแล้ว
ครับ
แน่นอนคำถามเดียวกัน ฝั่งนี้ก็บอกว่าไอ้คณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยปาหี่ซื้อเวลายื้อเวลาเขาเลยไม่เข้าร่วมอันนี้เหตุผลของเขาที่ที่จริงไหมอันนี้จริงไหม
ครับ เอ่อขึ้นกับมุมมองนะครับตั้งแต่ประชุมวิสามัญ บางคนหลายคนก็พูดว่าไม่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 มีประโยชน์แต่หลายคนก็คิดว่ามันมีประโยชน์ในในในสุดก็เห็นว่ามันก็มีประโยชน์ขั้นหนึ่ง
ฮะ
ดีกว่าสังคมมาชนกัน
อ่า
อ่าถ้า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินข้างเดียวโดยไม่ถอย นะฮะอีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้องเดินมาชนกัน
ครับ
เมื่อนั้นจะเกิดปัญหาทีนี้คณะกรรมการสมานฉันท์ในส่วนตัวผมนะฮะ
ครับ
ท่านชวนท่านก็พยายามที่จะเป็นกลางตั้งจากทุกฝ่าย
ฮะ
เจ็ดฝ่ายแล้วมันไม่ได้มีการใช้เสียงโหวตครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีตัวแทนฝ่ายรัฐบาลตัวแทนสสรัฐบาลวุฒิสมาชิกสสฝ่ายค้าน
อ่า ครับ
มันไม่ได้ดูจำนวนครับ เพราะมันจะไม่มีการโหวตว่านี่คือมติที่ต้องบังคับอย่างนั้นแต่สิ่งที่ในส่วนตัวผมนะฮะมันมีประโยชน์ก็คือว่าได้หันหน้าเข้าคุยกัน และอะไรที่แก้ได้ก็แก้อะไรที่แก้ไม่ได้ก็ต้องรอเช่น
ฮะ
คณะกรรมการนี้จะไปแก้รัฐธรรมนูญคงทำไม่ได้
ครับ
คณะกรรมการนี้จะไปปฏิรูปสถาบันคงทำไม่ได้แต่หลายเรื่องที่อาจที่อาจจะทำได้
คือเหมือนเจาะรูระบายให้มานั่งคุยกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เอางี้เอาตรงนี้ก่อนก่อนจะจบช่วงแรก
ครับ
ฝั่งเนี้ยเขาบอกแล้วว่า ถ้ามาเป็นรูปสสรเขาเอาแน่นอน
ครับ
คุณชนะทันอาจจะไม่ได้เป็นคนพูดนะหมายถึงสิ่งที่ผมจะถามแต่เขาบอกว่าไอ้แบบเนี้ยปาหี่จริงไหม
ใช่ครับ เอ่อถ้าเฉพาะเรื่องกรรมการสมณฉันท์นะฮะ แล้วแต่มุมมอง ถ้าผมมองว่ามันเป็นเป็นการเจาะช่องออกให้สังคมได้คุยกันผมขออนุญาตเปรียบเทียบนะในสมัยที่เราม็อบต่อสู้กับเผด็จการถนอมประภาสมันไม่มีช่องให้เราเลยนะครับมีแต่ว่าชุมนุมแล้วเสี่ยงตายพอยุคกปปส
ฮะ
ยุคพันธมิตรที่เราต่อสู้กับเผด็จการรัฐสภาปรากฏว่าอะไรไหมฮะ ตำรวจมาทีรถ คุมผู้ต้องหาคุมขังผู้ต้องหามาที่สามสิบคันตำรวจมาที่เป็นหมื่นแล้วพันธมิตรกปปสตาย สามสี่ร้อยคนบาดเจ็บสามสี่พันคนเห็นไหมฮะมันไม่มีช่องเลยนะอันนี้รัฐบาลนี้เขาเปิดช่องในอยู่ในขั้นหนึ่งแต่ไม่ใช่ผมจะเห็นด้วยกับรัฐบาลทั้งหมดนะอะไรที่ถูกต้องผมก็เห็นด้วยแต่ผมคิดว่านี่คือการเปิดช่องให้หายใจแล้วมาร่วมกันแก้ไขปัญหาต้องถอยกันคนละก้าว
ต้องถอยกันคนละก้าวนี่คือการเปิดช่องแล้วทำไมถึงรีบชิงประกาศไม่เอาเอาละสสรก็ไปว่ากันแต่ทำไมไม่มานั่งคุยกันในกรรมการสมานฉันท์ล่ะ
จริงๆอันนี้ต้องผมต้องตอบก่อนนะครับว่าผมไม่สามารถตอบในนามของกลุ่มได้แต่ว่าตอบในนามส่วนตัวได้นะครับแต่ว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าบอกว่ารัฐบาลถอยคนละก้าวจริงเนี่ยทำไมถึงยังมีการดำเนินคดีแก่ผู้ชุมนุมอยู่แก่ผู้ที่ออกมาแสดงทางการเมืองนะครับอันนี้คือถอยคนละก้าวจริงหรือเปล่าและถ้าการถอยคนละก้าวของรัฐบาลเนี่ยนะครับทำไมไม่กลับไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้คือการถอยคนละก้าวที่จะสามารถสร้างพื้นที่ปลอดภัยและพื้นที่เท่าเทียม
ฮะ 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 ครับ
ให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาพูดได้อย่างปลอดภัย
อืม
แล้วก็สามารถพูดในประเด็นของที่ตัวเองได้อย่างครบถ้วนนะครับหรือว่าถ้ารัฐบาลต้องการที่จะรับฟังเสียงของประชาชนจริงๆรัฐบาลไปฟังเสียงของการชุมนุมสิครับเข้าไปในที่การชุมนุมเลยก็ได้นะครับไม่มีใครมาทำร้ายท่านแน่นอน
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับแต่อันนี้คือสิ่งสำคัญว่าความจริงใจของรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน
ฮะเอาละครับประเด็นที่ทั้งคุณหมอระวีและคุณชนะทันทิ้งเอาไว้ในช่วงแรกนี่แหละน่าสนใจทางนี้บอกว่าถ้าเปิดช่องให้คุยจริงทำไมยังจับกุมคุมขังทางนี้ก็บอกนี่คือการเจาะรูระบายกลับมาคำถามแรกสำหรับช่วงหน้าผมจะถามอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม ถ้าอย่างนั้นการทำผิดในที่ชุมนุมห้ามจับกุมคุมขังใช่ไหมเดี๋ยวกลับมาครับ กลับเข้ามาเคลียร์ให้จบในช่วงที่สองคุณผู้ชมครับประเด็นที่ผมทิ้งเอาไว้จากแขกรับเชิญของผมนี่น่าสนใจมากคุณชนะทันบอกว่าถ้าใจกว้างจริงเปิดช่องจริงทำไมยังจับกุมคุมขังผมจะเอาประเด็นนี้แหละถามต่อว่าถ้าเกิดมันมีการทำผิดกฎหมายล่ะเกิดคุณมีการอ่าพูดจริงๆนะจับจ้วงล่วงละเมิดในม็อบอย่างที่คนหลายๆคนเขาคาใจหรือปลุกปั่นยุยงคุณจะไม่ให้กฎหมายเดินหน้าอย่างนั้นหรือเปล่าคุณชนะทัน
ครับ ในส่วนของการจับจ้วงล่วงละเมิดสถาบันใช่ไหมครับ
ฮะ
ในส่วนนี้เราต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะสามารถปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยให้อยู่กับประชาธิปไตยได้ให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยสามารถที่จะอยู่อย่างมีสถาพรนะครับมีพระเกียรติเนี่ยนะครับเราต้องจะต้องสามารถที่จะพูดถึงปัญหาของสถาบันกษัตริย์ได้อย่างชัดเจน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้กฎหมายในการปิดกั้นผู้เห็นต่างในเรื่องของสถาบันกษัตริย์เนี่ยไม่ว่าจะในกรณีไหนไม่จำเป็นต้องในที่ชุมนุมจะเป็นที่อื่นผมว่าก็ไม่เห็นว่าผมก็เห็นควรว่าไม่ถูกต้องนะครับอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองเนี่ยเราจะต้องดูก่อนว่าการชุมนุมเนี่ยความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความผิดแบบไหนนะครับการชุมนุมเนี่ยเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญอันนี้คือหนึ่งเลยนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ
ฮะ ฮะ ฮะฮะ ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าการที่ประชาชนเนี่ยออกมาเรียกร้องในสิ่งที่เขาต้องการออกมาใช้สิทธิในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหรือจุดยืนทางการเมืองของเขาเนี่ยจะต้องไม่ถูกคุกคามจากรัฐจะต้องถูกคุ้มครองด้วยซ้ำนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมาช่วยกันดูแล
ฮะ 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 ครับ
แต่เราก็ต้องดูความผิดเป็นกรณีกรณีไปนะครับอย่างเช่นเออถ้ามันมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนะครับก็ต้องดูสาเหตุสืบสอสืบสอปลายเหตุต้นเหตุว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องมีการกระบวนการไปตามกันแต่ถ้าเป็นการชุมนุมโดยรวมอย่างเช่นในการใช้คดีบางในการใช้ข้อหาบางประการอย่างเช่นในเรื่องของการปิดทางสาธารณะคุณมาชุมนุมกันคนหลักหมื่นหลักแสนทำไมจะมันจะมีทางไหนที่ไม่สามารถปิดทางชุมนุมสาธารณะได้อันนี้ทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะต้องประเมินความเป็นจริงแล้วก็มองว่าตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของการชุมนุมนะทุกคนสามารถที่จะกระทำได้ครับ
อืม ฮะ ฮะ อ่า ฮะ ครับเอาละครับผมได้ประเด็นนะผมเชื่อว่าทางนี้อาจจะเห็นต่างกับคุณทุกประเด็นเลยผมจะค่อยๆเรียงก่อนนะฮะข้อแรกเรื่องจับจ้วงล่วงละเมิดคุณชนะทันบอกว่ามันต้องคุยกันได้ถ้ามันมีช่องว่างถ้ามันต้องคุยเรื่องปฏิรูปผมว่าคุณหมออาจจะมองเห็นต่างหรือเปล่าคุณหมอ
คืออย่างนี้นะฮะผมคิดว่ามันชัดเจนที่ในคำถามในเบรกแรกนะฮะเรื่อง องค์กรต่างๆที่ต้องมีการเปลี่ยนไปตามยุคตามตามสมัย
อืม
ถ้าจุดยืนเพื่อปฏิรูปสถาบันแน่นอนผมว่าทางพระองค์ท่านทางทางสถาบันเองก็คงจะไม่ได้ปิดกั้น
ฮะ
แต่ถ้าเกิดมัน มากกว่านี้ นอกเหนือกว่านี้อันนี้ผมว่าก็อาจจะเป็นประเด็นนะครับ
ฮะ
อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแป๊บเดียวนะฮะอ่ะตรงนี้ต้องจาบจ้วงล่วงละเมิดกับพูดถึงนี่มันต่างกันไหมคุณชนะทัน
ครับผม
อ่าอ่าอ่ามัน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 การการแสดงออกมันต่างกันไหมผมจะได้กลับไปถามคุณหมอระวีแบบชัดๆจาบจ้วงล่วงละเมิดใช้คำหยาบคายกับการปฏิรูปเพื่อที่จะให้อยู่อย่างสถาพรอย่างที่คุณว่าต่างกันไหม
อันนี้ในส่วนนี้นะครับ ผมว่าต่างกันอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าในส่วนของการจับจ้วงล่วงละเมิดเนี่ย
อ่า
ในส่วนของถ้าเราถามว่าในการวิพากษ์วิจารณ์ระบบสถาบันกษัตริย์ที่เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ
ฮะ
ในประเด็นนี้ถ้าเราวิจารณ์ตัวพระองค์เนี่ยเราเองก็กฎหมายที่ควรจะใช้เนี่ยกฎหมายในการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์เนี่ยก็ควรที่จะมีระดับโทษหรือว่าหลักการเนี่ยที่ใช้ในการเช่นเดียวกับบุคคลธรรมดาทั่วไป
ฮะฮะ
อันนี้คือสิ่งที่เป็นประเด็นนะครับแต่ว่ากฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองต่างๆเนี่ยนะครับที่ใช้ในการบังคับดำเนินคดีแก่ผู้ที่เห็นต่างในเรื่องของสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็มีโทษที่รุนแรงกว่าอันนี้บนพื้นฐานบนหลักการเนี่ยมันไม่ถูกต้องแล้วครับ
ฮะ ฮะ อ่าอ่าเอาละคุณหมอเชิญเลยครับผมจะไม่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 แทรกแล้วอ่ะ
คือเรียนตรงๆน้องครับผมก็ไปฟังม็อบหลายครั้งนะ
อืม
คำพูดที่แกนนำม็อบพูดมันคนละเรื่องกับที่น้องพูด
อืม
มันจาบจ้วงชัดๆอันนี้น้องจะยอมรับหรือเปล่า
ฮะ อ่า
คำพูดที่แกนนำพูดในม็อบนะในสมัยที่เราต่อสู้ไม่ว่าเหลืองแดง นะคำพูดแบบนี้เนี่ย แม้ว่าแกนนำบางคนเขาจะคิดนะ แต่เขาจะไม่กล้าหลุดออกมาส่วนคนที่หลุดออกมาปัจจุบันนี้ก็หนีออกนอกประเทศไปไปเกือบหมดแล้วอันนี้เป็นเป็นข้อแรกนะครับ
ฮะ ครับ อืม
ผมเองเนี่ยเห็นด้วยน้องๆที่จะออกมาต่อสู้เพื่อบ้านเมืองนะแต่ถ้าเป็นประเด็นนี้เราก็ต้องเคลียร์ว่าคำพูดของแกนนำหลายคนมันจาบจ้วงอันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง
อืม
ครับผมขออนุญาตพูดในข้อที่สองต่อ
ฮะเชิญเลย
เรื่องของบอกว่าการถอยน้องบอกว่าถ้ารัฐบาลถอยก็ต้องไม่จับกุมอะไร ผมขออนุญาตถ่ายทอดบทเรียนนะฮะที่เราต่อสู้ทางการเมืองตลอดในรัฐบาลไม่เคยถอยแบบนี้นะฮะ ผมได้แถลง สื่อมวลชนว่าท่านนายกพรกฉุกเฉินตอนนี้มีความจำเป็นหรือไม่ควรจะถอนดีหรือไม่ขอให้พิจารณาสามวันท่านนายกถอนให้เลยครับ
ฮะ
ผมได้เสนอว่าท่านนายกการจัดการเรื่องการชุมนุมให้ถือหลักรัฐศาสตร์นำหลักนิติศาสตร์ นะครับต้องจัดการเรื่อง บี ที เอส จะไปปิด เรื่องไฟฟ้าเปิด สามวันท่านนายก คำคำสั่งเห็นไหมฮะเขาก็หยุดละ
อ่า
เห็นไหมฮะว่ารัฐบาลก็ได้ถอยมาขั้นหนึ่ง
ฮะ
ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญสมัยเรานะฮะถ้าไปขออย่างนี้นะอีกห้าเดือนยังยังไม่มีการเข้าสภาเพื่อแก้เลยครับ
ฮะฮะฮะ
อันนี้เขาก็เตรียมการแก้
ฮะ
แล้วการแก้นี่ก็เขาก็ พอสมควรนะแก้สองห้าหกตั้งสสรเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ
ฮะ
ก็มีการเตรียมเข้าสู่สภา
ครับ
ผมว่ารัฐบาลถอยในขั้นหนึ่งแหละ
อืม
นะฮะ
ฮะ
แต่ว่าเรื่องของการจับกุม ผู้กระทำผิดอันนี้ผมคิดว่าน้องเองก็คงเห็นด้วยหลักการนี้ถ้าคนที่กระทำผิดเยอะๆ
ฮะ
ก็จะต้องมีความผิด
อ่า
พวกผมต่อสู้ผมเนี่ยสิบคดีนะฮะต่อสู้มาเนี่ยสิบคดี
ครับ อ่า
เรายอมรับที่จะขึ้นศาลทั้งหมด
ฮะ
เราก็ไปสู้กันในกระบวนการศาล
ก็โดนคดีเดียวกันอย่างเงี้ยถูกไหมฮะผิดพระราชบัญญัติจราจรผิดพรกฉุกเฉินเป็นกบฏ
ครับผม หนักกว่านี้อีกหนักกว่านี้อีก หนักกว่านี้อีกครับ ครับผม
นี่ทางนี้เขาบอกแล้วว่าตัวเขาตอนชุมนุมเขาก็โดนคดี ในเมื่อคณะราษฎรทำผิดกฎหมายที่บัญญัติเอาไว้จะไม่ให้ดำเนินคดีได้อย่างไรถูกไหมฮะอ่ะคุณชนะทัน
ผมว่าประเด็นสำคัญคืออย่างนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอระวีเองเนี่ยก็ตามหรือว่าจะเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมในปัจจุบันก็ตามไม่มีใครสมควรที่จะถูกดำเนินคดีอันนี้คือหลักการนะครับ
ฮะ ฮะ อ๋ อย้อนหลังเลยเราย้อนหลังเลยอืม
ใช่เราย้อนหลังไปคุณหมอระวีกลุ่มการชุมนุมของเขาเองก็ไม่ควรที่จะถูกดำเนินคดีหากเป็นไปตามหลักการการชุมนุมตามสากลอันนี้ต้องพูดก่อนว่าเป็นการชุมนุมตามหลักสากลนะครับ
อ่า
ส่วนเรื่องของการจับจ้วงเนี่ยนะครับผมอยากจะชี้ชัดเหมือนกันนะครับว่าการจับจ้วงเนี่ย การชุมนุมออกมาเนี่ยมันต้องมีอารมณ์ร่วมอยู่แล้วนะครับมีเหตุผลมีการนำเสนอหลายอย่างนะครับแต่สิ่งที่รัฐทำเนี่ยในหลายๆครั้งเองเนี่ยมันก็เป็นการที่จับจ้วงกลุ่มของจับจ้วงประชาชนเหมือนกันจับจ้วงผู้ชุมนุมเหมือนกันอันนี้คือสิ่งสำคัญประเด็นหนึ่งด้วยนะครับเราจะย้อนกลับไปดูกลุ่มของคนที่ออกมาปกป้องสถาบันฝ่ายกษัตริย์นิยมต่างๆนะครับที่ออกมาชุมนุมเองเนี่ยก็มีการใช้คำหยาบด่าทอเหมือนกันนะครับในลักษณะนี้การพูดถึงสถาบันกษัตริย์หรือว่าการพูดถึง
อืม อืม ฮะ
การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยจะต้องถูกพูดอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะมีอารมณ์มีคำหยาบมีคำด่าทอไหมอันนี้ต้องไปว่ากันในเรื่องของกระบวนการว่าตรงนี้มันเป็นการหมิ่นประมาทพระองค์หรือเปล่ามันเป็นการที่ใช้หลักเกณฑ์เดียวกับบุคคลทั่วไปหรือเปล่าฉะนั้นหลักเกณฑ์สำคัญว่าจะเป็นการที่จะไปจับจ้วงพระองค์หรือไม่เนี่ยจะต้องยืนอยู่บนหลักเกณฑ์เดียวกันกับประชาชนคนทั่วไปอันนี้คือผมว่าคือสิ่งสำคัญนะครับ
อืมอ่าคุณหมอว่าไงครับทางนี้ก็บอกว่ามันจะต้องยืนอยู่พื้นฐานเดียวกัน
ขนาดประเทศทั่วๆไปนะฮะ ที่มีกษัตริย์อยู่
ฮะ
เขาก็ยังมี บทบัญญัติทางกฎหมายที่ปกป้องสถาบันกษัตริย์ของเขาเพราะสถาบันกษัตริย์ไม่มีโอกาสที่จะมาต่อสู้มาฟ้องร้องคดีทั่วไปเหมือนเหมือนเราดังนั้นที่ที่ผ่านมาก็เลยต้องมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเอาไว้เพื่อปกป้องพระองค์ท่าน พระองค์ท่านไม่ได้ลงมาฟ้องเราพระองค์ท่านไม่ได้มาต่อสู้พระองค์ท่านไม่สามารถจะชี้แจงอะไรได้อันนี้ประการที่หนึ่งนะฮะและประการที่สองเนี่ย ทุกคนทราบใช่ไหมครับพระองค์ท่านสั่งรัฐบาลห้ามใช้มาตราหนึ่งสองในครั้งนี้
ฮะ
เห็นไหมฮะไม่มีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลย
อ่า
ไม่เหมือนกับครั้งก่อนสมัยม็อบแดงนะครับ
ฮะ ครับครับ
หมด
ฮะ
อันนี้ก็แสดงว่า สิ่งนี้มันมันได้เกิดขึ้นเพราะพระองค์ท่านผมว่าพระองค์ท่านทรงปรับ
ครับ
ปรับ หลายๆอย่างพระองค์ท่านทรงฟัง
ฮะ
กลุ่มนักศึกษากลุ่มม็อบนี้
ครับ
ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับประเด็นร้อนเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินคดีเรื่องของการปราศัยเรื่องของการแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะในม็อบหรือนอกม็อบผมก็ถามให้คุณผู้ชมให้จบกันแล้วแต่เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่ไปเติมความสุขวันหยุดกลับเข้ามาในช่วงหน้าผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับใครที่คิดถึงอีแอบ ใครที่คิดถึงผู้อยู่เบื้องหลังเดี๋ยวผมจะมาถามทั้งสองท่านในประเด็นนี้ กลับเข้ามาเคลียร์ให้จบหลังจากเติมความสุขวันหยุดกันแล้วครับคุณผู้ชมครับผมทิ้งประเด็นที่หลายๆคนก็สงสัยเช่นกันอยากจะถามทั้งสองฝั่งเช่นกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ มันมีผู้อยู่เบื้องหลังไหมทั้งฝั่งของผู้ชุมนุมและฝั่งของผู้ที่ไม่ได้ชุมนุมว่าใครกำลังชักใยใครกำลังเสี้ยมสถานการณ์ไหมผมขออนุญาตเริ่มที่คุณหมอระวีก่อนนะฮะ
ครับ
คุณหมอระวีการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ชุมนุมเนี่ยเห็นกันชัดๆแบบนี้เนี่ยหลายคนเรียกว่าอีแอบ สามสี่ คนอยู่เบื้องหลังอีแอบสิบคนอยู่เบื้องหลังถามจริงๆคิดว่าเขามีอีแอบไหม
คืออย่างนี้ฮะถ้าเราจะใช้ศัพท์ว่า อีแอบเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแรงเกินไป
ฮะ
แต่ปกติการชุมนุมนะครับหนึ่งมันต้องมีผู้นำทางความคิด ต้องมีผู้นำทางทางทางความคิดสองมีผู้ประสานงานสั่งการสามมีงบประมาณ นะครับ มันต้องมีอย่างเงี้ย
ฮะ
ม็อบมันถึงเกิดได้
ครับ
โดยโดยธรรมชาติแต่รูปแบบครั้งนี้มันต่างกับรูปแบบในสมัยก่อนที่ผมชุมนุมกันตั้งแต่สมัยก่อนเราประกาศในศูนย์นิสิตนักศึกษาหรือองค์กรจากมหาวิทยาลัยทุกสถาบันเป็นแกนนำอย่างนี้นะฮะในกปปสในในพาณิชย์ก็มีองค์กรที่ชัดเจน
อืม
อันนี้มีผู้นำทำคิดที่ชัดเจนมีผู้นำเดินเดินหน้าเดินอยู่หน้าม็อบ ที่ชัดเจน
ฮะ
เอ่อเรื่องเงินทุนนะฮะก็ แบบที่เรารู้กันแต่ว่าในม็อบในม็อบตอนนี้มีการปรับรูปแบบแต่ที่แน่นะครับผู้นำทางความคิดมี
ฮะ
มีแน่นอน
คุณหมอไม่ใช้คำที่เขาเรียกกันแต่เชื่อว่ามีผู้นำทางความคิด
ผมไม่ใช้เรียก มันต้องมีครับ
เอาอย่างนี้ผมถามแทนเขานะอ่ะผมถามคุณหมอแทนเขาว่าเขาบอกว่าเขาปรับเป็นม็อบที่ไม่มีแกนนำก็เพื่อที่จะได้ให้เห็นว่าประชาชนทุกคนสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นสามารถที่จะสนับสนุนม็อบได้ถูกไหมฮะอ่ะอย่างนี้ฟังขึ้นไหม
ครับผม เอ่อคืออย่างนี้ฮะ ถ้าบอกว่าไม่มีแกนนำอันนั้นไม่ใช่มีแต่แกนนำของเขานี่มีแกนนำหลายๆคน เข้าใจไหมฮะเห็นไหมฮะคนที่จะถูกจับกุมคนที่หาคนที่ขึ้นปราศัยมันก็
ฮะ
มีจำนวนหนึ่งท่านเองแต่คนอื่นเนี่ยไม่ได้เป็นแกนนำคนอื่นมาก็คือเป็นผู้ร่วมชุมนุมก็เหมือนม็อบอื่น
ฮะ อืม ฮะ
แต่เพียงแต่ว่ารูปแบบของผู้นำไม่ใช่แบบเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก่อนมาจัดตั้งเป็นองค์กรนำเป็นเขาเขาเรียกว่า
ฮะ
เป็นขบวนการผู้นำร่วม
ฮะ
นะฮะก็มีหลายผู้นำซึ่งผู้นำเหล่านี้เราก็เห็นบทเรียนเห็นประสบการณ์เห็นการพูดคุย มันมีผู้นำทางความคิดอยู่ข้างหลังครับมี
ครับครับเอาละคุณชนะทันผมต้องถามนี่ก็คือคำถามเช่นกัน
ครับ
หลายคนบอกว่าเอาละเห็นด้วยพวกคุณจะเคลื่อนไหวนักศึกษาจะเคลื่อนไหวแต่ทำไมไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังมันไม่ออกมาสักทีมันมัวแต่ยุคนยุนู่นมีไหมเอาถามตรงนี้ก่อน
บอกตรงๆเลยนะครับไม่มีนะครับ
ฮะ อ่าไม่มีนะไม่มีอ่า
ไม่มี เสร็จแล้วเนี่ยอย่างสิ่งที่คุณหมอระวีพูดนะครับว่าในเรื่องของแกนนำร่วมนะครับจริงๆเนี่ยบริบทต้องบอกว่าการชุมนุมในสมัยนี้ไม่เหมือนกับการชุมนุมในสมัยที่คุณหมอเคยเข้าร่วมการชุมนุมการชุมนุมในสมัยนี้นะครับเกิดจากการที่ประชาชนเนี่ยมาในสิ่งที่เขาเห็นด้วยและประเด็นสำคัญเนี่ยประชาชนต่างๆเนี่ยนะครับเขามีประเด็นและมีความรู้สึกร่วมของตัวเองสิ่งที่คนออกมาพูดสิ่งที่ถูกคนทุกคนถูกดำเนินคดีเนี่ยคืออะไรเขาไม่ได้ทำหน้าที่เป็นการนำทางความคิดนะครับแต่เขาทำหน้าที่เป็นโทรโข่งในการขยายเสียงของประชาชนในให้พูดในสิ่งที่ประชาชนต้องการพูดในสิ่งที่ประชาชนอยากฟังเราจะเห็นได้หลายอย่างเลยครับว่าเมื่อแกนนำพูดในสิ่งที่ประชาชนไม่ถูกใจ
อืม
ไม่ต้องการแกนนำเองก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหนาเหมือนกันนะครับและทุกคนสามารถที่จะขึ้นมาเป็นแกนนำได้ทุกคนสามารถจะขึ้นมาเป็นโทรโข่งได้แต่ประเด็นตรงนี้คือรัฐนะครับยังใช้ความคิดแบบชุดเก่าว่าประชาชนคนทั่วไปไม่มีความคิดไม่สามารถที่จะนำได้หรือว่าต้องมีการชี้นำทางความคิดเกิดขึ้นรัฐก็เลยพยายามที่จะเข้ามานะครับใช้วิธีการแบบนี้จับกุมโทรโข่งของประชาชนต่างๆคนต่างๆเนี่ยไปเข้าคุกเข้าตารางนะครับแล้วก็จะย้อนกลับไปในประเด็นแรกนะครับที่ว่าในเรื่องของการจับจ้วงสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะครับ
ฮะ
ต้องบอกว่าการจับจ้วงสถาบันกษัตริย์เนี่ยไม่ใช่การ การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยไม่ใช่การล้มนะครับแต่เป็นการปรับปรุงการทำให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยสามารถที่จะอยู่กับสถาบันของสังคมไทยได้มากขึ้น
ฮะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของ การที่ รัฐเนี่ยเข้ามาใช้มาตรการในการควบคุมเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ออกมาในเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยถ้ารัฐจริงใจจริงเนี่ยรัฐก็ควรที่จะยุติการดำเนินคดีแก่เรื่องนี้แล้วผม
ฮะ
อยากจะยาวนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าจะอยากจะขอตอบกลับไปที่คุณหมอระวีพูดนะครับในประเด็นที่เรื่องว่ารัฐบาลถอยแล้วบอกว่ายกเลิกพรกแล้ว
ฮะ ครับ
ยกเลิกการประกาศสถานการณ์ร้ายแรงแล้วต้องบอกคุณหมออย่างนี้ครับว่ายกเลิกไม่เท่ากับเพิกถอนแต่ยังมีคนที่อยู่ในสภาวะที่ต้องถูกดำเนินคดีระหว่างที่มีการประกาศใช้สถานการณ์รุนแรงอยู่อันนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราย้อนกันไปจริงๆเนี่ยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืมอืมอืม อ่า
ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตามนะครับผมเองก็เป็นโจทย์ที่ฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ฮะ เข้าใจครับ
ในเรื่องของนี้ครับ
ฮะเอาล่ะผมหันมาถามคนที่เคยโดนคดีละเมิดสถานการณ์ฉุกเฉินนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ควรประกาศด้วยซ้ำและที่สำคัญโทษนะขอขอถามแบบชัดๆแปลว่ารัฐบาลนี้ต้องปล่อยทุกคนเลยไหม
ใช่ครับ รัฐบาลเนี่ยนะครับต้องยุติการดำเนินคดีแก่ผู้ที่ออกมา
ฮะ
แสดงความคิดเห็นทางการเมืองในคดีที่เกี่ยวกับการชุมนุมครับผม
ฮะ ฮะอ้าวคุณหมอในฐานะที่ยังเป็นยังเป็นจำเลยอยู่ไหมตอนนี้
เป็น
ยังต้องขึ้นศาลอยู่เออเขาบอกว่ารัฐบาลนี้ต้องปล่อยเลยไม่จริงหรอกใจกว้างไม่ควรจะมีสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยเคยโดนแล้วนี่อ่ะ
อ่าคืออย่างนี้นะฮะต้องต้องต้องบอกว่าไอแนวคิดที่ว่าสิ่งที่เราต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยเราก็ต่อสู้ในการต่อสู้ในศาลเนี่ยเราก็บอกเหมือนกันว่าเราปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแต่ศาลทุกศาลที่ตัดสินว่าเราผิดเนี่ยนะฮะเพราะศาลบอกว่าเราใช้สิทธิรัฐธรรมนูญก็จริงแต่เราใช้เกินสิทธิ์
อืม
ไป ยึดสถานที่ไป ขัดขวางตรงนั้นไปขัดขวางตรงนี้ไปชัตดาวน์กรุงกรุงเทพ
อืม ฮะก็พฤติกรรมคล้ายๆกันนี่แหละอ่า
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความผิดซึ่งตรงนี้ ในส่วนในความคิดของคนจำนวนมากก็บอกว่าเมื่อได้เวลาที่เหมาะสมเราก็ต้องทำการออกพรบนิรโทษกรรมคดีทางการเมือง
อ๋อ
อันนี้ต้องเป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเฮ้ยใครชุมนุมอะไรก็ไม่ผิดนะครับบรรยากาศจะเกิดขึ้นแบบฮ่องกง
อ่า
ประเทศจะเสียหายนะฮะมีการทำลายอะไรเยอะแยะที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าในม็อบนะฮะ
ฮะ
มันไม่ใช่ม็อบอย่างเดียวผมเชื่อว่าม็อบนักศึกษาเนี่ยมาแบบสงบแน่นอนแต่มือที่สามมันจะแต่งชุดนักเรียนมาแต่งชุดนักศึกษามาแล้วมันทำให้เกิดปัญหาขึ้น มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นเพราะฉะนั้นตรงกฎหมายที่มีอยู่บางครั้งเราก็ต้องถือกฎหมายก่อนเพราะถ้าเราบอกว่า
ฮะ
อะไรที่ฉันทำไม่ผิดกฎหมายหมด ทุกคนคิดแบบนี้มันก็ประเทศไม่มีกฎหมายที่จะควบคุม
อ่า
ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องต้องเข้าใจว่า บางอย่างเราต้องเดินตามกรอบกฎหมายบางอย่างเราต้องยอมว่าเอ้ยมันผิดกฎหมายอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันว่าจะนิรโทษกรรมยังไงทหารรัฐประหารเขาก็ออกนิรโทษเขาอะครับ
ฮะ
แต่เราไม่มีอำนาจเลยเรานิรโทษไม่ได้
อ่า
ในอนาคตผมเองเตรียมที่จะเสนอเข้าสู่สภาเลยครับ
ฮะ
นิรโทษคดีทางการเมืองตั้งแต่เหลืองแดงหรือแม้กระทั่งนักศึกษาใหม่เนี่ยเราจะออกพรบนิรโทษตามมาเดี๋ยวขอให้มันได้จังหวะที่เหมาะผมจะเสนอ
อืม คือคือคือหมายความว่าตอนนี้ต้องบังคับใช้กฎหมายก่อน
ก็ต้องถือกฎหมาย
อ่ะแต่ถ้าเราบอกว่าเราจะออกพรบนิรโทษเขาก็บอกโอ้ยอย่างนี้มันเลยต่ออย่างนี้ใครจะชุมนุมก็ทำผิดไปหมดเลยสิ
ก็ ก็ ก็ต้องรอความเหมาะสมผมบอกแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังยังไม่ใช่เวลาแต่ในการเออผมก็ได้บอกแล้วนะครับผมก็ได้เสนอรัฐบาลแล้วว่าตอนนี้
ฮะ
นักศึกษา ชุมนุมอยู่ตอนนี้ควรจะถือหลักรัฐศาสตร์นำหลักนิติศาสตร์เล็กน้อยควรจะไม่ไม่ควรจะไปจับกุมให้เลยผิดเล็กน้อยมันผิดอะแต่ผิดเล็กน้อยไม่ควรที่จะไปแตะต้อง
ฮะ อ่า อ่า ครับ ครับเอาละเอาละคุณผู้ชม
นะครับ
สองมุมสองความคิดนะครับเหมือนบ้างและต่างกันบ้างนะฮะแต่ในช่วงสุดท้ายผมจะมาถามประเด็นร้อนมีเวลาเหลือช่วงสุดท้ายสักคนเราไม่เกิน สองสาม นาทีนะแต่อยากถามจริงๆประเด็นที่ว่าจริงไหมแกนนำเตรียมหนีเตรียมลี้ภัยแล้วมันมีทุนต่างชาติสนับสนุนจริงเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาครับไม่ให้เสียเวลาผมทิ้งประเด็นเอาไว้ว่าจริงไหมแกนนำบางส่วนเตรียมลี้ภัยแล้วมีการบอกว่าไปประเทศนั้นประเทศนี้แล้วก็มีทุนต่างชาติสนับสนุนจริงอ่ะผมขออนุญาตถามคุณชนะทันก่อนเลยจริงไหมที่ผมว่าเนี่ยอ่ะเขาว่ากันอืม
ครับ โอ้โหบอกเลยว่าไม่จริงนะครับผมยืนยันได้
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่จริงนะครับแกนนำไม่มีทางที่จะหนี
อืม
นะครับรวมถึงแกนนำหลายๆคนเองเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ผมเอ่อเรียนมาด้วยกันนะครับอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกันนะครับพบเจอกันมาโดยตลอดแม้ว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่แตกต่างกันไปบ้างแต่ผมยืนยันได้ว่าตรงนี้ไม่จริงนะครับ
ฮะ ฮะ
ในส่วนของเงินสนับสนุนทางการเมืองนะครับจากต่างประเทศเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่จริงเช่นกันครับเกี่ยวกับการชุมนุม
ทั้งสองเรื่องนี้ไม่จริงเลยไอ้ที่มีคนออกมาบอกว่า
ครับผม
ซี ไอ เอ เตรียมแต่แต่เขาปฏิเสธแล้ว
โอ้ผมผมก็อยากให้จริงเหมือนกันนะผมเอง <laughs> ชุมนุมมาเนี่ยผมก็เองก็ยังไม่มีเงินสักบาทสักแดงเลยนะครับ
เออเออ
ฉะนั้นเนี่ยอืมนะครับแต่บอกได้เลยว่าการชุมนุมที่ผ่านมานะครับเราใช้เงินบริจาคของประชาชนเท่านั้นนะครับถ้าไปตรวจสอบบัญชีเนี่ยอย่างบัญชีของใครหลายๆคนเนี่ยเราสามารถที่คุณที่ขอ
ฮะ
statement กับทาง
ฮะ
ธนาคารได้เลยถ้าเจ้าหน้าที่รัฐที่ยินดีให้ตรวจสอบนะครับ
ฮะอ่ะเอานะไม่จริง
ครับ
คุณหมอ จริงไหมแกนนำเตรียมใช้ช่องทางบางทีอาจจะไม่ใช่ช่องทางธรรมชาติมีการบอกว่าองค์กรใหญ่ของมหาอำนาจเตรียมรับไปเรียนหนังสือเตรียมรับไปอะไรแล้วคุณหมอคิดว่าจริงไหม
เออผมไม่ทราบจริงไหม อาจจะจริงก็ได้อาจจะไม่จริงก็ได้แต่ถ้าพิจารณาเหตุผลนะฮะข้อหาที่แกนนำของน้องๆโดนเนี่ยมันเบามากครับไม่มีเหตุผลพอจะต้องไปหนีไปอยู่ต่างประเทศ
ยังไม่มีใครโดนกบฏเลย
ไม่เหมือนกับแกนนำรุ่นก่อนๆนั้นข้อหามันหนักเขาก็จะต้องหนีไป
อ่า ฮะ ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับแต่ในประเด็นที่ว่ามีเงินช่วยเหลืออันนี้ผมก็เรียนตรงๆนะครับ
อืม
น้องอาจคิดว่ามีเงินไม่ไม่มีเงินช่วยเหลือไม่มีเงินจากต่างประเทศทุกทุกบาทมาจากการเสียเสียสละของผู้ร่วมชุมนุมมันมีคำถามครับ เวลาเงินช่วยเหลือต่างประเทศเนี่ยเขาจะไปบอกแล้วว่า from ยู เอส เอ from นี่ from นี่เขาไม่บอกหรอกครับ
อืม
ก็มาผ่านซึ่งน้องจะไม่รู้ผมผมผมจะไม่รู้
อืม
และที่สำคัญนะครับที่ธรรมศาสตร์ใช้จอ แอล ซี ดี ท่านทราบไหมครับจอเนี้ย มันใช้งบประมาณคืนหนึ่งเป็นล้านนะครับ
หมายถึงจุดเริ่มต้นที่วันที่สิบสิงหานู้นอ่าอ่า
ใช่ครับแล้วก็ที่สนามหลวงใช้จอ แอล แอล ซี ดี
ฮะ
มีเงินเป็นล้านนะครับ
ฮะ
ชุมนุมของกกกปสที่มีเงินบริจาคขึ้นมาก็ยังเป็นแค่ไวนิลนะครับราคาหมื่นสองหมื่นบาทที่ขึ้นบนนั่นจอ
ฮะ ครับ
อันนี้เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ผมไม่ปันแต่ว่ามันมีการใช้งบพอสมควรแต่การขึ้นของน้องๆเขาเนี่ยก็ใช้งบน้อยเพราะว่าสมัยกบสสมัยเนี่ยมันชุมนุมครับเฉลี่ยหัวหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งประมาณสองร้อยบาทค่ากินอยู่
อ่า ฮะ อ่า
ค่าจัดการทั้งหมดแต่ของน้องๆเขาเนี่ยเช้ามาเย็นกลับเพราะฉะนั้นเขาอาจจะใช้งบประมาณที่น้อยที่น้อยกว่าเยอะดังนั้นอาจจะไม่มีก็ได้
ครับ อ่า ฮะ
นะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามชมและกลับมาพบกับเคลียร์ให้จบทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาแบบนี้แหละครับทาง Nation ที วี ยี่สิบสอง วันนี้ผมคุณชนะทันและคุณหมอระวีลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ